สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง วิมานบนดินคฤหาสน์เพชรจ้า วิมานบนดินเปิดคฤหาสน์หรูดีเจเพชรจ้า มูลค่ากว่า 146 ล้านบาท ที่ใช้ชีวิตอยู่กับนิวเคลียร์ก่อนประกาศเลิก จากกรณีที่เช้าวันนี้ทำเอาช็อกสะเทือนวงการ เมื่อนิวเคลียร์หรรษาประกาศเลิกสามีดีเจเพชรจ้า เหลือเพียงสถานะพ่อแม่ของลูกเท่านั้น โดยงานนี้สาวนิวเคลียร์หรรษาได้โพสต์ระบุข้อความผ่านอินสตาแกรมว่า นิวขอพูดตรงนี้ที่เดียวนะคะ ตอนนี้นิวกับพี่เพชรจ้า เราเปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยา มาเป็นเพื่อนรักกันสักพักใหญ่ๆแล้วค่ะ หลังจากนี้เราอยากทำหน้าที่พ่อและแม่ของไทก้าให้ดีที่สุด เราไม่ได้โกรธหรือเกลียดกัน ไม่ได้มีเรื่องมือที่สามพี่เพชรดีกับนิวมาก เป็นพ่อที่ดีที่สุดของไทก้า เรารักกันมาตลอด แต่บางครั้งความรักมันก็ไม่ได้เป็นตัวตัดสินว่าคนสองคนจะสามารถอยู่ร่วมกันได้เสมอไป มันมีเรื่องทัศนคติ การใช้ชีวิต และเรื่องซับซ้อนมากมาย ที่ทำให้เราทั้งคู่มาถึงสุดทางของเราแล้ว และเราได้พยายามกันที่สุดแล้วจริงๆ นิวอยากให้ทุกคนยอมรับในการตัดสินของเราทั้งคู่นะคะ เราแฮปปี้ที่จะอยู่ในจุดนี้ เรายังห่วงใยกัน ปรึกษากัน เลี้ยงลูกด้วยกัน และนิวขอโทษพี่ๆสื่อตรงนี้เลยนะคะ นิวจะไม่ขอตอบพี่สื่อหรือออกรายการ เพื่อพูดถึงเรื่องนี้อีก เพราะทุกอย่างที่นิวพูดไป เมื่อไทก้าโต เขาจะต้องเห็นมัน เมื่อเขาเห็น นิวอยากให้ก้ารู้ว่า ทั้งป๊าและมีจะเปลี่ยนไปยังไง แต่สิ่งหนึ่งที่มันจะไม่มีเปลี่ยนแปลงไปเลยนั่นคือ พ่อกับแม่ มันจะคงอยู่ตลอดไป เราจะเลี้ยงลูกให้ดีที่สุด ก้าจะเติบมาโดยมีพ่อกับแม่เคียงข้างเสมอนะลูก รักลูกที่สุด ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เรานะคะ ขอบคุณครอบครัวพี่เพชรที่เอ็นดูนิวมาตลอด โดยเฉพาะครอบครัวของนิวที่เข้าใจ และเป็นพลังให้นิวมาเสมอ รักมาก และในวันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมวิมานบนดิน เปิดคฤหาสน์หรูดีเจเพชรจ้า มูลค่ากว่า 146 ล้านบาท ที่ใช้ชีวิตอยู่กับนิวเคลียร์ก่อนประกาศเลิก โดยของตกแต่งภายในและทรัพย์สินในบ้าน มีมูลค่ากว่า 146 ล้านบาท งานนี้บ้านของดีเจเพชรจ้า จะสวยงามอลังการขนาดไหน เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยนิว กดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กระแสข่าวดังด้วยนะคะ